สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูกุ้งฝอยที่เราเลี้ยงไว้นะครับ มาแอบดู ว่าตอนกลางคืนเขาอยู่ยังไง นี่ครับเต็มเลยครับ อืม ใครกำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ กุ้งฝอย เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตลาดต้องการมาก มีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอครับ แล้วก็แพงด้วย ตอนนี้เราขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหน่แดงนะครับ เป็นอาหารชั้นยอดของลูกกุ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมพา พาดูกุ้งอีก อันนี้คือลูกเขานะครับ อืม เยอะมากครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ขอแค่เราเอาใจใส่ ก็เพียงพอแล้ว ฝากติดตามคลิปหน้าครับ